ตู้เย็นมีกลิ่นเหม็น ให้เบกกิ้งโซดาเป็นตัวช่วยสิคะ ทราบกันหรือไม่คะว่าเบกกิ้งโซดาสามารถช่วยดับกลิ่นไม่พึงประสงค์ในตู้เย็นได้ เพียงแค่ใส่ภาชนะไม่มีฝาวางไว้ตามมุมตู้เย็น หรือนะคะใช้ผสมน้ำแล้วก็เช็ดตามตู้เย็น ถ้าใส่ถ้วยนะคะต้องเปลี่ยนทุกๆสองสัปดาห์นะคะ หากใครกำลังกังวลก็กลุ้มใจเกี่ยวกับกลิ่นในตู้เย็นอยู่ก็ลองค่ะ ใช้เบกกิ้งโซดาที่มีอยู่ในครัวลองทำกันดูนะคะ ตู้เย็นมีกลิ่นเหม็น ให้เบกกิ้งโซดาเป็นตัวช่วยสิคะ ทราบกันหรือไม่คะว่าเบกกิ้งโซดาสามารถช่วยดับกลิ่นไม่พึงประสงค์ในตู้เย็นได้ เพียงแค่ใส่ภาชนะไม่มีฝาวางไว้ตามมุมตู้เย็น หรือนะคะใช้ผสมน้ำแล้วก็เช็ดตามตู้เย็น ถ้าใส่ถ้วยนะคะต้องเปลี่ยนทุกๆสองสัปดาห์นะคะ หากใครกำลังกังวลก็กลุ้มใจเกี่ยวกับกลิ่นในตู้เย็นอยู่ก็ลองค่ะ ใช้เบกกิ้งโซดาที่มีอยู่ในครัวลองทำกันดูนะคะ